สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
ทันเกษตร ทันเหตุการณ์ กับข่าวสารการเกษตรและข่าวอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นประโยชน์ ติดตามได้ในรายการเที่ยงวันทันเกษตร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 12:05 น.ถึง 12:55 น.ดำเนินรายการโดยกมลวรรณ สิงห์ชาติ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงวันทันเกษตร เที่ยงวันทันเกษตรมาแล้วค่ะ พบกันเป็นประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 12:05 น.เจอกันกับเที่ยงวันทันเกษตร พร้อมด้วยกมลวรรณสิงห์ชาติรับหน้าที่ดำเนินรายการ ทีมงานวันนี้คุณธนเดชประดิษฐ์ และคุณธนพรกระทาจันทร์เป็นผู้ควบคุมเสียงค่ะ เนื้อหาสาระข่าวสารด้านเที่ยงวันทันเกษตรนะคะ วันนี้ก็มีหลากหลายข่าวสารค่ะคุณฟังค่ะ ที่จะนำเสนอให้กับทุกท่านนะคะ ที่รับฟังรับชมกันอยู่ได้รับทราบข่าวสารด้านการเกษตรกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปติดตามในเรื่องของ ต่างๆนะคะ มาเริ่มกันในเรื่องของน้ำกันก่อน ซึ่งสทนช.นะคะ ได้เผยภาพรวมสถานการณ์น้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง พร้อมเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูง ช่วงวันนี้ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ทางด้านนายธนโรจน์วรรัตน์ประเสริฐ รองโฆษกสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.นะคะ ให้รายละเอียดว่าจากการติดตามสถานการณ์น้ำภาพรวมนะคะ สถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลดลง มีปริมาณน้ำ 1,997 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนบริเวณเขื่อนเจ้าพระยาค่ะ มีปริมาณน้ำ 1,941 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แม่น้ำท่าจีนนะคะ ก็ปรับลดการรับน้ำจากปากแม่น้ำอีก 20 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้ปริมาณน้ำช่วงเหนือจังหวัดสุพรรณบุรีขึ้นไป มีปริมาณลดลง ในส่วนของทุ่งรับน้ำผักไห่ ทุ่งพญาบันรือก็มีการเร่งระบายน้ำ มีการเสริมเครื่องสูบน้ำ รวมทั้งการควบคุมการระบายน้ำ สามารถสูบน้ำได้มากกว่า 10 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ ขณะที่สถานการณ์น้ำทะเลหนุนนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 11 พฤศจิกายน 2564 เนื่องจากอิทธิพลการพัดของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมตะวันออก ส่งผลให้น้ำทะเลเกิดคลื่นบริเวณรอบ ที่เป็นความกดอากาศต่ำ พัดเข้าชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีปริมาณน้ำสูงเพิ่มขึ้น 30 เซนติเมตร ส่วนทิศตรงข้ามฝั่งอ่าวไทยค่ะ ก็ได้รับผลกระทบ มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น 10 เซนติเมตร คาดการณ์ว่าเกิดแรงกระเพื่อมของคลื่นเป็นเวลามากกว่า 6 ชั่วโมง โดยแนวขอบตลิ่งมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 1.86 เมตรนะคะสำหรับการคาดการณ์นะคะ ก็คือว่า จะมีระดับน้ำทะเลสูงเท่าเดิมและเพิ่มขึ้นในวันนี้นะคะน้ำทะเลหนุนสูงอีกครั้งตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาอีกระลอกหนึ่งเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะแต่ว่าความสูงของน้ำน้อยกว่าในช่วงเช้าและค่อยลดระดับลงเรื่อยๆโดยแบบจำลองสามารถคาดการณ์ระดับน้ำล่วงหน้าอย่างมีประสิทธิภาพแม่นยำในระยะเวลา 3 วันจะแจ้งให้ทราบในวันถัดๆไปก็ขอให้ประชาชนนะคะติดตามเฝ้าระวังผลกระทบตามวันและเวลาดังกล่าวด้วยค่ะ ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งรัดติดตามการดำเนินงานโครงการยกระดับแปลงใหญ่ทางด้านนายอัมพันธ์ เวรุตันติรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมติดตามเร่งรัดการดำเนินงานโครงการแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดครั้งที่ 4/2564 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์และที่ประชุมนะคะก็ได้รับทราบแผนผลการเบิกจ่ายเงินของกลุ่มแปลงใหญ่โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดจากทั้ง 8 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งภาพรวมกลุ่มแปลงใหญ่มีการใช้จ่ายเงินแล้ว 3,121 แปลงคิดเป็นร้อยละ 92.31 กลุ่มแปลงใหญ่อยู่ระหว่างการใช้จ่ายเงิน 258 แปลงคิดเป็นร้อยละ 7.69 โดยเบิกจ่ายเงินแล้ว 8,182.100 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 87.46 ของงบประมาณที่ได้รับอนุมัติจัดสรรซึ่งรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็เน้นย้ำให้หน่วยงานนะคะเร่งรัดการเบิกจ่ายให้ทันตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดและให้ติดตามเร่งรัดอย่างใกล้ชิดกับแปลงใหญ่ที่คาดว่าจะมีปัญหาในการดำเนินการ คาดแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดนะคะจะดำเนินการได้ตามแผนที่วางไว้และเสร็จทันตามกรอบระยะเวลาโครงการ นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมยังได้เห็นชอบแผนประชาสัมพันธ์โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด โดยกำหนดทำข่าวประชาสัมพันธ์ทั่วไปในช่วงการจัดการประชุมของจังหวัดกระบี่และจังหวัดสระแก้วและประชาสัมพันธ์ข่าวอย่างต่อเนื่องผ่านช่องทางต่างๆในผลการดำเนินงานของทุกจังหวัด จัดทำเพลสทัวร์ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 2564 ในจังหวัดสระบุรีและต้นเดือนธันวาคม 2564 ในจังหวัดศรีสะเกษและการประชาสัมพันธ์ Kick Off โครงการกำหนดช่วงเดือนธันวาคม 2564 ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สุพรรณบุรี และจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งก็มอบหมายให้ทุกหน่วยงาน คัดเลือก และส่งข้อมูลแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการให้กับฝ่ายเลขานุการเพื่อทำการประชาสัมพันธ์ตามแผนงานต่อไปด้วยค่ะ ส่วนทางด้านรัฐมนตรีช่วยประพัฒน์ค่ะ ท่านได้นำทีมกระทรวงเกษตรลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาชาวนาจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมสั่งการเร่งหาวิธีช่วยเหลือเกษตรกรที่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไม่ทันหลุดหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ.
2564 นายประภัตร โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมหารือแนวทางการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่เพาะปลูกข้าวในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วไม่สามารถที่จะปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ทันก่อนเกิดอุทกภัยตามหลักเกณฑ์วิธีการปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ. 2564 โดยมีนายปรีชาทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้นำภาคประชาชนเข้าร่วมหารือซึ่งรัฐมนตรีช่วยประภัตรนะคะท่านบอกว่าปัญหาในขณะนี้ก็คือเกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวได้มีการทำการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วนะคะแต่ไม่ได้ปรับปรุงทะเบียนหรือว่าปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไม่ทันโดยตามระเบียบเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรโดยสามารถขึ้นได้ตลอดแต่การแจ้งปรับปรุงทะเบียนสามารถทำได้ตั้งแต่เริ่มเพาะปลูกแล้วนะคะ 15-60 วันซึ่งหากไม่ได้แจ้งการปรับปรุงไว้ก็ไม่สามารถรับการให้ความช่วยเหลือได้แต่ปัญหาของจังหวัดสุพรรณบุรีคือหลังเกษตรกรเริ่มเพาะปลูกได้ไม่นานยังไม่ได้ปรับปรุงทะเบียนเกิดอุทกภัยขึ้นก่อนและทางจังหวัดค่ะก็ได้ดำเนินการประกาศเขตภัยพิบัติไปแล้วทำให้พื้นที่สุพรรณบุรีทั้ง 10 อำเภอมีเกษตรกรที่ไม่ได้ปรับปรุงทะเบียนจำนวนมากซึ่งหลังจากที่รับฟังปัญหาและก็หารือในเบื้องต้นแล้วนะคะรัฐมนตรีช่วยประภัตรก็ได้สั่งการให้นายวีรศักดิ์บุญเชิดเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าร่วมประชุมกับกรมส่งเสริมการเกษตรและตัวแทนเกษตรกรจากจังหวัดลพบุรีซึ่งก็ประสบปัญหาในลักษณะเดียวกันที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเพื่อหารือแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้ได้ข้อสรุปและเร่งให้การช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรโดยเร็วจังหวัดสุพรรณบุรีทั้ง 10 อำเภอประสบปัญหาอุทกภัยนาข้าวได้รับความเสียหายจำนวนมากแต่ตามหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยที่เกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ. 2564 มีข้อ 1 ที่ระเบียบเขียนไว้ว่าให้ดำเนินการช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงทะเบียนแล้วทำให้เกษตรกรจังหวัดสุพรรณบุรีจำนวนมากค่ะไม่สามารถเข้าตามกฎเกณฑ์ได้โดยสถานการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้นในหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นลพบุรีอ่างทองและก็อีกหลายจังหวัดดังนั้นนะคะรัฐมนตรีท่านก็ได้มาเปิดประชุมรับฟังปัญหาที่จังหวัดสุพรรณบุรีลดภาระของเกษตรกรไม่ต้องเดินทางไปที่กระทรวงเกษตรซึ่งก็จะให้เกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีนำทุกปัญหานะคะไปร่วมประชุมที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมีกรมส่งเสริมการเกษตรจัดการประชุมเรื่องการเยียวยาที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ว่าจะสามารถแก้ไข หรือจะหาวิธีช่วยเหลือเกษตรกรให้กลับมาเข้าเกณฑ์สำหรับรับการเยียวยาได้อย่างไร ดังนั้นก็ขอให้รอผลการประชุมของกรมส่งเสริมการเกษตรก่อน ซึ่งรัฐมนตรีช่วยประพัฒน์ท่านก็บอกว่าท่านมั่นใจนะคะว่าทุกส่วนราชการเข้าใจในความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร ขอให้อุ่นใจว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกหน่วยงานในสังกัดจะหาวิธีอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ซึ่งทั้งนี้เนี่ยนะคะ หลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตร ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ. 2564 สำหรับด้านพืชนั้น ได้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเป็นเงินดังนี้นะคะ กรณีมีพืชตายหรือเสียหายจนไม่สามารถฟื้นฟู หรือเยียวยาให้กลับมาสู่สภาพเดิมได้อีก ให้ช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริง ไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ สำหรับชาวนาที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรถูกต้องแล้ว จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาไร่ละ 1,340 บาทด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเงื่อนไขหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะ ที่เกษตรกรปรับปรุงทะเบียนไม่ทันนะคะ จะได้รับการเยียวยาอย่างไรนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะได้นำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ติดตามได้รับฟังกันอีกครั้งค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระดมพลจัดทำคู่มือสำหรับเกษตรกร การปลูกและขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกกัญชากัญชงและกระท่อม นายอัมพันธ์เวรุตันติ รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมคณะทำงานส่งเสริมและสนับสนุนการปลูกกัญชง กัญชาและกระท่อม ครั้งที่ 3/2564 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากห้องประชุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งที่ประชุมนะคะได้มีการพิจารณาหลักเกณฑ์ การพิจารณาพื้นที่การขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกกัญชา กัญชง และกระท่อม รวมทั้งพิจารณารูปเล่ม และเนื้อหารวมของคู่มือการปลูกกัญชา กัญชง และกระท่อม สำหรับเกษตรกรนะคะ โดยมอบหมายให้ฝ่ายเลขานุการนำข้อเสนอแนะของคณะทำงานค่ะ ไปปรับแก้ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 เพื่อนำเสนอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เห็นชอบ และเผยแพร่ให้กับเกษตรกร โดยกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ จะเป็นผู้รับผิดชอบ ในการจัดพิมพ์คู่มือดังกล่าว ทั้งในรูปแบบเอกสารและอีบุ๊ก เพื่อที่จะเผยแพร่ในช่องทางต่างๆต่อไปได้ค่ะ ทางด้านกรมปศุสัตว์โชว์เก็บตัวอย่างมั่นใจไทยปลอดเชื้อไข้หวัดนก สั่งการด่วนเฝ้าระวังดำเนินการเข้มงวดทุกพื้นที่ทั่วประเทศ นายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์นะคะ ท่านก็กล่าวว่าตามที่ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้สั่งการด่วนให้กรมปศุสัตว์คุมเข้มเฝ้าระวังเชื้อไข้หวัดนกชนิด H5N6 หลังจากที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ พบการติดเชื้อในคนเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ปี 2557 จนถึงปัจจุบัน โดยมีผู้ติดเชื้อแล้ว 49 คน เสียชีวิต 25 คน กรมปศุสัตว์จึงได้มีคำสั่งเร่งด่วน ให้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์ทุกจังหวัด และสำนักงานปศุสัตว์อำเภอทั่วประเทศ เข้มงวดนะคะในการดำเนินมาตรการชะลอการนำเข้านำออก หรือผ่านราชอาณาจักรสำหรับประเทศที่พบรายงานการเกิดไข้หวัดนกชนิดรุนแรง เพื่อป้องกันไม่ให้มีการปนเปื้อนเชื้อมาสู่ประเทศไทย และก็มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเกษตรกรทุกราย และรายงานสถานการณ์สัตว์ปีกทุกวัน นอกจากนี้ได้สั่งการให้เก็บตัวอย่างตรวจวิเคราะห์ เพื่อเฝ้าระวังโรคไข้หวัดนกทั่วประเทศด้วย โดยล่าสุดค่ะได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์ พร้อมทีมงานนะคะ เข้าติดตามงานตามโครงการเฝ้าระวังโรคไข้หวัดนก ในนกธรรมชาติเชิงรับในพื้นที่ชุมน้ำ โดยประสานงานร่วมกับทีมงานในพื้นที่ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยกลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์ เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชร เจ้าหน้าที่สถานีวิจัยสัตว์ป่าบึงบรเพชรร่วมกันปฏิบัติงานในพื้นที่ เพื่อสำรวจสัตว์ปีกในพื้นที่ชุ่มน้ำบึงบรเพชร และหารือในแนวทางการศึกษาเส้นทางอพยพของนกในกลุ่มนกชายเลน และก็เก็บตัวอย่างยืนยันเพื่อตรวจวิเคราะห์เชื้อไข้หวัดนกนะคะ ของนกในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งนะคะจากการดำเนินงานอย่างเข้มงวด ในการเฝ้าระวังสัตว์ปีกตามแนวชายแดนในทุกจังหวัด และอำเภอทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้มั่นใจได้ว่าปัจจุบันประเทศไทยนะคะปลอดเชื้อไข้หวัดนกมาตลอดระยะเวลามากกว่า 10 ปี ทั้งในคนและสัตว์ เนื่องจากว่าฟาร์มเลี้ยงสัตว์ปีกทั่วประเทศ มีระบบความปลอดภัยทางชีวภาพ มีการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคในโรงเรือน และบริเวณโดยรอบ อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง มีสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มเข้มงวดระบบความปลอดภัยและก็การจัดการภายในฟาร์ม มีการควบคุมการเข้าออกฟาร์ม โดยให้ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อยานพาหนะทุกคัน และให้เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่ ลงพื้นที่ตรวจสอบ และดำเนินมาตรการควบคุมโรคทันที ในกรณีที่มีการแจ้ง และการรายงาน รวมถึงนะคะให้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายในประเทศเช่น กระทรวงสาธารณสุข กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ตลอดจนหน่วยงานระหว่างประเทศ องค์การสุขภาพสัตว์โลก OIE อย่างต่อเนื่องด้วย ทั้งนี้นะคะจากสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ก็ทำให้สัตว์ปีกปรับตัวได้ยาก อาจจะส่งผลต่อสุขภาพของสัตว์ปีกทำให้สัตว์ปีกอ่อนแอลง จึงขอความร่วมมือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปีก ให้สังเกตอาการสัตว์อย่างใกล้ชิดนะคะ หากพบว่าสัตว์ปีกมีอาการหรือป่วยตายผิดปกติ ให้ท่านรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่ หรืออาสาปศุสัตว์ในพื้นที่ทันทีค่ะ เพื่อที่จะเร่งดำเนินการสอบสวน และให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่สำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์กรมปศุสัตว์ หรือสายด่วนกรมปศุสัตว์โทร 063 225 6888 063 225 6888 หรือแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน DLD 4.0 ได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ต่อกันที่ทางด้านกรมพัฒนาที่ดิน เร่งสนับสนุนปลูกและแจกจ่ายพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรแก่เกษตรกรและชุมชนทั่วประเทศนำไปขยายพันธุ์ในครัวเรือน ใช้เป็นทางเลือกรักษาผู้ป่วยโควิด -19 จำนวนล้านกล้าภายในสิ้นปีนี้ นางสาวเบญจพรชาครานนท์อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ท่านก็ให้รายละเอียดว่า ท่ามกลางวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก็ส่งผลกระทบรุนแรงต่อประชาชนเป็นวงกว้าง ยังคงมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ มีผู้เสียชีวิตสะสมจำนวนมาก คาดการณ์ว่าการแพร่ระบาดจะยังไม่ยุติลงภายในระยะเวลาอันใกล้นี้ ขณะที่การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ถือเป็นเครื่องมือสำคัญนะคะ ที่จะช่วยลดการแพร่ระบาด ลดความรุนแรงของอาการป่วย และลดการเสียชีวิตได้ ส่วนการรักษาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทางการแพทย์จะรักษาตามอาการ ด้วยการให้ยาต้านไวรัส จากข้อมูลของกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก ระบุว่าสมุนไพรฟ้าทลายโจรได้พิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์และงานวิจัยแล้วว่า สามารถรักษาอาการผู้ติดเชื้อโควิดในระยะเริ่มต้น โดยฟ้าทลายโจรนะคะมีสารเอนโดรกาโฟไรต์ ช่วยยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสได้ จึงเป็นสมุนไพรที่ได้รับการยอมรับ และเป็นอีกทางเลือกในการรักษาควบคู่กับการรักษาการแพทย์แผนปัจจุบัน และได้มีการผลักดันให้เป็นบัญชียาหลักแห่งชาติ จึงถือว่าเป็นสมุนไพรไทยที่กำลังเป็นที่ต้องการในขณะนี้ กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เล็งเห็นถึงความสำคัญในการขับเคลื่อนการปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจร โดยให้สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 1 ถึง 12 และสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดทั่วประเทศ ให้การสนับสนุนและส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรเพื่อเป็นทางเลือกในการรักษาโรค และสร้างการพึ่งพาตนเองในระดับครัวเรือน หรือนำไปปลูกขยายพันธุ์ เป็นการสร้างอาชีพให้กับตนเองและชุมชน นอกจากนี้ค่ะ กรมพัฒนาที่ดินยังได้สนับสนุนองค์ความรู้ ด้านวิชาการต่างๆ เกี่ยวกับการปลูกฟ้าทลายโจร ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาดินและน้ำ สนับสนุนปัจจัยที่ช่วยในการปรับปรุงบำรุงดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารเร่งซูเปอร์พอดอ เมล็ดปุ๋ยพืชสด สูตรปุ๋ยต่างๆ เพื่อที่จะยกระดับการพัฒนาสมุนไพรไทยสู่ภาคอุตสาหกรรม ช่วยสร้างความมั่นคงด้านรายได้อย่างยั่งยืน ตั้งแต่เริ่มดำเนินการในเดือนสิงหาคมจนถึงปัจจุบัน ได้มีการแจกจ่ายฟ้าทลายโจรแก่เกษตรกร และชุมชน ประชาชนไปแล้วกว่า 500,000 กล้า และแจกจ่ายให้ได้ครบตามเป้าหมายจำนวน 1 ล้านกล้า ภายในเดือนธันวาคม 2564 นี้นะคะ ฉะนั้นค่ะเกษตรกรประชาชนทั่วไปท่านใดที่สนใจ ต้องการขอรับพันธุ์ต้นกล้าฟ้าทลายโจร สามารถติดต่อได้นะคะที่สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต1ถึง12 และสถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัดทั่วประเทศด้วยค่ะ ธกส.ชวนไปเยือนชุมชนท่องเที่ยวที่งดงาม กระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ยั่งยืนนะคะ เชิญชวนสัมผัสวิถีชีวิตชุมชน ณ ชุมชนท่องเที่ยว ธกส.ที่ได้รับมาตรฐานชา ของททท.นะคะ เพื่อสร้างกำลังใจ สร้างรายได้ เสริมความเข้มแข็งให้กับชุมชน เศรษฐกิจฐานรากของประเทศ พร้อมแพ็กเกจท่องเที่ยวรับลมหนาวกับชุมชนทั่วไทย สมัครสมาชิกและจองแพ็กเกจท่องเที่ยวชุมชนได้สะดวกง่ายดายที่เว็บไซต์ www.chumchonthongthiao.com นายณรงค์ขันติวิริยกุล ผู้ช่วยผู้จัดการ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ ก็เปิดเผยว่าธกส.มุ่งสร้างความเข้มแข็งสู่เศรษฐกิจฐานราก ผ่านการพัฒนาชุมชน ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็จะผลักดันชุมชนที่มีศักยภาพ ที่มีธรรมชาติที่งดงาม และก็มีจุดขายด้านวัฒนธรรม อาหารของท้องถิ่นที่น่าสนใจนะคะนำมาต่อยอดค่ะ สู่การเป็นชุมชนท่องเที่ยว พัฒนาให้ชุมชนได้รับมาตรฐานชา ซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย เพื่อนักท่องเที่ยวจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อย่างเช่นนะคะ ชุมชนบ้านนาต้นจันทร์อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ซึ่งความโดดเด่นของชุมชนนี้นะคะ ก็จะโดดเด่นด้านวัฒนธรรมที่งดงาม รูปแบบวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ มีกิจกรรมที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ วิถีการเรียนรู้การทำผ้าหมักโคลน การรับประทานข้าวเปิบ ชมสะพานไม้กลางนา และวิวพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางทะเลหมอก และชุมชนบ้านสนวนนอก อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ ก็จะสนุกสนานกับการนั่งรถกระสวยอวกาศหรือปั่นจักรยานชมทิวทัศน์หมู่บ้าน และชมสาธิตการทำผ้าไหม ชุมชนบ้านออนใต้ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ชิลๆกับการจิบกาแฟ ชมวิวหนองพญาพรหม ชมแหล่งประวัติศาสตร์ วัดเชียงแสน วัดป่าตึง ชมงานศิลป์ ฟังดนตรีพื้นบ้าน และแคมปิ้งนอนชมดาว ชุมชนบ้านภู อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร จะได้สัมผัสวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ภูไทย ชมวิวแก่งกระเบา ริมแม่น้ำโขง เรียนรู้วิธีการย้อมผ้า โดยใช้สีจากเปลือกต้นไม้และใบไม้ ชุมชนบ้านทะเลน้อย อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ชมประวัติศาสตร์วัดราชบัลลังก์ เรียนรู้การเพาะผักกระชับ กิจกรรมสานหมวกจากใบจาก ล่องเรือชมเหยี่ยวแดงและป่าชายเลน และชุมชนบ้านถ้ำเสือ ที่อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ สนุกสนานกับกิจกรรมเพื่อสุขภาพและความงาม ด้วยการพอกโคลนร้อน ล่องคลอง ชมถ้ำรอด และชมวิถีชีวิตชาวประมงเป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เชิญชวนนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างประเทศค่ะ ร่วมเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบเข้าถึง และใกล้ชิดวิถีแห่งความเป็นไทยที่แท้จริง กับการท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งท่านสามารถจองแพ็กเกจท่องเที่ยวล่วงหน้าได้นะคะ ทางเว็บไซต์ www.ชุมชนท่องเที่ยว.com เลือกสมัครสมาชิก บันทึกรายละเอียด ชื่อ นามสกุล หมายเลขโทรศัพท์มือถือ อีเมล รหัสผ่าน และที่อยู่ แล้วกดบันทึกข้อมูล จากนั้นนะคะ จึงเข้าสู่เมนู รายการจองแพ็กเกจท่องเที่ยว จะปรากฏสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย เลือกชุมชนท่องเที่ยวที่ท่านสนใจ โดยท่านจะพบรายละเอียดของข้อมูลชุมชน ผู้ประสานงาน ที่พักชุมชน ผลิตภัณฑ์เด่นจากกลุ่มภายในชุมชน โปรแกรมท่องเที่ยว เลือกจองแพ็กเกจ หน้าจอการจองแพ็กเกจจะพบแบบฟอร์ม และรายการจองแพ็กเกจท่องเที่ยว ทั้งนี้นะคะ นอกจากความสุขสนุกสนานที่จะได้รับแล้ว ยังจะได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการสร้างกำลังใจให้กับชุมชน ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรมอันงดงาม ให้อยู่คู่สังคมไทยอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ขอเชิญนะคะ www.ชุมชนท่องเที่ยว.com ค่ะ นี่คือเที่ยงวันทันเกษตรในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิม และวันนี้เวลาหมดลงแล้ว กมลวรรณสิงห์ชาติพร้อมด้วยทีมงาน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม เจอกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ทันเกษตร ทันเหตุการณ์ กับข่าวสารการเกษตรและข่าวอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นประโยชน์ ติดตามได้ในรายการเที่ยงวันทันเกษตร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 12:05 น.ถึง 12:55 น.ดำเนินรายการโดยกมลวรรณ สิงห์ชาติ